สวัสดีครับ ผม Bundit Ungrangsee คนไทยระดับโลก นักพูดนักเขียนระดับ bestseller นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทิปความสำเร็จกันอีกแล้วกับรายการคบบัณฑิต สำเร็จใน สาม นาทีนะครับ วันนี้จะมาให้ character หรือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนี้ ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตาม แล้วก็วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญด้วย ซึ่งเป็นคนเก่งคนหนึ่งในประเทศเราเลยเนี่ย แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งที่ไฟแรง แล้วก็เป็นตัวอย่างของคนที่มีคุณสมบัติอันนี้นะครับ คุณสมบัติที่ผมพูดถึงก็คือความกล้า ความกล้าไม่ว่าคุณจะกล้าในเรื่องของการที่จะทำอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น หรือว่าทำลงในธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยหลายคนเนี่ยทั้งชีวิตไม่ได้เริ่มธุรกิจ อยากจะเริ่มแต่ไม่ได้เริ่ม เพราะว่าไม่มีความกล้า วันนี้เนี่ยเรามีตัวอย่างเป็นตัวเป็นๆเลยจากบุคคลที่ได้สร้างธุรกิจจากหนึ่งล้านนะครับ เริ่มจากหนึ่งล้านทุนจดทะเบียนจนตอนนี้เป็นพันล้านละภายในเวลาไม่นานนะครับ ผมขอแนะนำเลยแล้วกันน้องหมู ณัฐวุฒิจาก Ookbee ครับเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับพี่บัณฑิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงอ่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่
อ๋ออายุสามสิบกว่าแล้วครับ
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวตกกล้องเดี๋ยว
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
สามสิบกว่าครับไม่บอก
อ่ะเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่ม Ookbee ตั้งแต่เมื่อไหร่
คือจริงๆคือผมทำบริษัทมาตั้งแต่เรียนจบครับก็
อืม
Ookbee เนี่ยมีมาสี่ปี
อืม
ครับผมก็ก่อนหน้านี้ก็รับเขียนโปรแกรมให้บริให้กับบริษัทต่างประเทศแล้วก็ทำเป็น
อืม
software house ครับ
อืมก่อนอื่น Ookbee จะสำหรับคนที่ยังไม่รู้มานิดนึงจะได้ <laughs> เดี๋ยวตกกล้องอ่า Ookbee คือเอ่อมาจากอะไร
Ookbee เป็นคำผวนของ e-book ครับก็ Ookbee e-book ฮะ
เออโอเค อ่า Ookbee นี่โลโก้อันนี้
นี่นี่เป็นโลโก้ครับ
อ่า O double O K B E E
ครับ
dot com วันนี้น้องมาคุยเรามาคุยงานกันนะครับ เพราะว่าเรามีแอป ผมมีแอปเอ่อหนังสือเสียงจากสำหรับคนที่ยังไม่รู้มีหนังสือหนังสือพูดได้กับ Ookbee นะครับ ชื่อบัณฑิตดิจิตอลสามารถฟังกันบนเอ่อเอ่อมือถือได้เลย
มือถือ iPad
ครับผม
iPhone เอ่อ Android ทั้งมือถือทั้งแท็บเล็ตใช่ไหมครับครับผม
อืม อืม วันนี้เนี่ยอยากจะให้น้องให้ทิปกับคนที่เอ่ออยากจะเพราะพี่พี่รู้ว่าคนที่มันจะกล้าตั้งธุรกิจเนี่ยตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ย
ครับ
เขาต้องมีมี มีไฟอะไรบางอย่าง มี vision อะไรบางอย่าง มีวิสัยทัศน์อะไรบางอย่างเนี่ยซึ่งซึ่งน้องน่าจะให้เป็นทิปเป็น how to เป็นสอนคนรุ่นใหม่ที่กำลังดูเอ่อหรือคนที่ต้องการความสำเร็จอะไรน่ะ
ครับ
ในวิดีโอนี้ได้
ครับก็หลายๆครั้งครับที่มีโอกาสได้พูดเรื่อง tips ให้กับผู้ประกอบการหน้าใหม่อะครับ
อืม
ก็จะมี motto ของผมอันนึงครับที่บอกว่า respect everyone fear no one นะครับก็คือหมายถึงว่าเวลาเราเจอใครทำอะไรอะครับเราก็เคารพในการตัดสินใจของคนอื่นครับแต่ว่าที่เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปกลัวใคร
อืม อืม อืมอืม
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วครับพี่บัณฑิตก็คงทราบว่าจริงๆแล้วอย่างบริษัทที่เราเห็นใหญ่ๆในตลาดนะครับ
อืม
Facebook Google Apple Microsoft
อืม
ไม่ว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยวันแรกเขาก็เริ่มจากคนแค่คนเดียวสองคนนั่งทำกันเองในโรงรถที่บ้านทั้งนั้นนะครับ
อืมอืม อืม อืมอืม
เพราะนั้นก็ทุกๆบริษัทที่ใหญ่ขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องเริ่มจากการคนคนแรกก้าวออกมาแล้วก็ลงมือทำ
อืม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 
นะครับก็จะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งเลยครับ
ใช่ใช่ก็เรื่องสำคัญนะครับ อย่างที่น้องบอกลงมือทำแล้วก็มีความกล้า ตอนแรกก็ทำทำอย่างสนุกสนุกใช่ป่ะ ตอนแรกทำแบบมันๆอ่ะขำๆ
ใช่ใช่ครับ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 
เออเนี่ยมันจะเริ่มมาจากนี้ก่อนนะ ไม่ว่าจะบริษัทใหญ่ๆที่ไหนนะ Google Apple อะไรทั้งหลายแหละ มันเริ่มจากสนุกสนุกเริ่มเริ่มคลำทาง
เริ่มมาจาก passion อ่าเรื่องที่เราเราเราชอบในการทำแล้วเราเป็นมีความสุขในการทำขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็กลายเป็น
อืม อืมอืมสำหรับ อ่ะต่อต่อเลย
ใช่เขาก็อาจจะกลายเป็นอาชีพขึ้นมาจนกลายเป็นธุรกิจใหญ่ๆขึ้นมาได้นะฮะ
ครับครับ ตอนนี้ก็เป็นพันล้านละ
<laughs> นะครับหมดแล้ว
<laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็อย่างที่ไบบิลเกตส์บอก
ครับ
ต่อไปนี้เนี่ยโลกโลกต่อไปนี้คือโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าธุรกิจคุณไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต คุณก็เอ่ออาจจะไม่มีธุรกิจเหลืออยู่อย่างที่บิลเกตส์บอก แล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันโตเร็วมาก แล้วก็อย่างพิสูจน์ได้เห็นจากจากเอ่อน้องหมู
ครับผม
เอ่อแล้วแล้วก็เราได้คุยกันวันนี้อยากจะเอ่อ โชว์แอปอ่าของเรานะโปรเจกต์ใหม่ของเรา
อ่าครับใช่ครับโปรเจกต์ใหม่ของเราครับครับผม
โปรเจกต์ใหม่ของเราชื่อเรียกว่า อ่า
อ่าเนี่ย
เปลี่ยนวาจาเป็นประกาศสิทธิ์นะครับสามารถเอ่อเป็นเป็นพูดง่ายๆเป็น
ครับ
self talk ที่จะที่จะฟังได้เลยจากที่ของ Ookbee
ครับครับ
นะครับ เอิ่ม
เดี๋ยวจะ launch โปรเจกต์นี้คิดว่าประมาณช่วงเดือนหน้าครับก็คงมีการประกาศข่าวอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีเป็นทิปที่พี่บัณฑิตจะใช้ในเรื่องของการที่บอกว่าให้พูดใช่ไหมครับพูดกับตัวเองใช่ไหมครับ
อืม อ่าโอเค ใช่เป็นพูดกับตัวเอง แล้วคุณสามารถที่จะดูได้จากมือถือเลยนะครับ
ครับ เวอร์ชันมือถือจะมีให้กดฟังเสียงพี่บัณฑิตได้ด้วย
อ่าโอเค
ครับ
ก็สรุปนะครับ สุดท้ายนี้ขอบขอบคุณน้องหมูมากที่มาให้เกียรติเป็นรายการ
ครับผม
แล้วก็ประทับใจในตัวเขามากที่เขาเป็นคนหนุ่มเอ่อที่ที่เก่งแล้วก็มีความกล้าแล้วก็มีความอย่างที่เขาบอกเขาเป็นเคารพทุกคนใช่ไหม respect everyone เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย
ครับครับ ผม ครับผมครับผม
แล้วก็เอ่อสุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรทุกคนให้มีความกล้า
ครับผม
แล้วก็มีความเอ่อเคารพมีความสุภาพนะครับเอ่อเราเห็นตัวอย่างเป็นๆอย่างนี้แล้ว แล้วก็ภูมิใจใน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 คนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ